โอ้เท่าหม้อ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
นี่คือตัวที่แถมนะ
ใครมาคนเดียวนะครับหอยเป๋าฮื้อนี่ครั้งแรกนะที่แบบเข้ามาดูในร้านอะสไลด์สดนะครับ
นี่เครื่องเขาหั่นแบบฉับเลยนะ
นี่ brisket เพิ่งสไลด์เลยเออดูดีนะ
นี่หนึ่งเสิร์ฟก็จะได้นี่เลย
อืมโคตรน่ากินอ่ะ
พริกหม่าล่าเลยนะฮะ
โอ้กดมันจากหัวล็อบสเตอร์
ล็อบสเตอร์ครึ่งตัวนะครับ
ซูชิวากิว burn ไฟอิกาตะเกมามา
สวัสดีฮะ
เช้าวันจันทร์อันหิวโหย
ไม่ได้กินชาบูอย่างนี้มานานแล้วเพราะช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ไปครับแต่ว่าช่วงนี้มันก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นหน่อยแล้วก็เห็นร้านนี้นะครับชื่อร้านเนี่ยเห็นก็กูก็อมยิ้มในใจ
อะไร
ชาบูเห็นหมี
เฮ้ย
เดี๋ยวจะไปลองชิมร้านนี้นะครับกูเห็นรูปในในในเพจใช่ไหมเดี๋ยวลองให้สไลด์ที่นี่เขาน่ากินมากน้ำซุปก็มีสี่แบบนะและที่สำคัญที่กูว่าแม่งเด็ดถ้าไปสองคนเนี่ยกินบุฟเฟ่นะฟรีกุ้งล็อบสเตอร์หนึ่งตัวร้านอยู่ที่ไหนวัชรพล
ครับผม
และนี่ก็คือเมนูทั้งหมด
มีสี่ร้อยแปดสิบเก้ากับสองร้อยสี่สิบเก้า
เราไม่ต้องคิดนะเวลาเรามากินร้านบุฟเฟ่ต์เนี่ยอันที่สูงที่สุดก็คืออันที่คุ้มที่สุดเพราะว่าถ้าอันอันถูกลงมาเนี่ยมันจะไม่ได้ lobster อันนี้สองคนจะได้ตัวหนึ่งแต่สมมติอย่างเรามาสามคนอีกคนนึงจะได้หอยเป๋าฮื้อไปเขามีสี่น้ำซุป
อ่า อืม
มีหม่าล่าฮ่องเต้น้ำดำต้มยำน้ำก็ตักเองนะฮะอยู่ด้านนอก
เฮ้ยตู้นี้ดีตู้นี้ดีเฮ้ยชาเขียวอร่อย
พวกหมูกับผักเนี่ยกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บริการตัวเองมีพวก special เท่านั้นที่ในครัวเขาจะสไลด์ให้ปลาแซลมอนอ่าเล็งแบบเนื้อเล็งแบบเนื้อนี่หมึกกรอบนี่กูชอบหมึกนี่เอาสักสองอันพอ
เนื้อเนื้อหน่อยนะ มีของหนึ่งที่แบบเด็ดมากอันนี้ต้องแนะนำเลยนี่
อ่า โอ้โหของว่าง
อาหารว่าง
หมูนุ่ม
อันเดียวไม่พอแน่เนี้ยไข่หวาน
ไข่หวานกระหล่ำต้องเอาผักหน่อย
เฮ้ยทอดกระเทียมนักเก็ตอ่าแล้วก็นี่ไก่ป๊อปนะฮะเฮ้ย
เฮ้ย
ดูทอดแบบว่าโอเคเลยเดี๋ยวมีสไลด์เนื้อให้ดูด้วยสไลด์เนื้อสดๆเลยไปไปดูไปดูหน่อยดีกว่าเราแบบว่าเข้ามาในร้านเขาเลยนะนี่ครั้งแรกนะแบบมากินกินชาบูอยู่ดีเข้ามาดูในร้านอ่ะ
นี่เครื่องเขาหั่นแบบฉับเลยนะ
เป็นเครื่องอัตโนมัติครับ
เฮ้ยลายสวยนะ
ใช่ครับเป็นลายหินอ่อนพอทิ้งไว้สักพักลายเนื้อก็จะขึ้นมากกว่านี้นะ
มัน
อืม
ครับผม
อ๋อ
ต่อมาจะเป็นเนื้อ brisket
บิสเกตที่เป็นขนมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อันนั้น brisket
สไลด์สดนะครับ
คลิกปุ๊บเปิดเครื่องปั๊บ ไม่มีการสำรองเนื้อไว้ก่อนเพราะว่าเนื้อถ้าเราสำรองไว้ก่อนมันจะติดกันอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองรสชาติของเนื้อจะเปลี่ยนตัวเครื่องของเรานะครับเวลาเปลี่ยนออเดอร์หนึ่งครั้งเราก็ต้องเช็ดทำความ
อืม อืม
โอ
สะอาดมันหนึ่งครั้ง
้
อืม
เพราะว่าเนื้อแต่ละตัวกินไม่เหมือนกันครับ
อืม
ออกมาแล้วครับจากเมื่อกี้ในครัวสุดยอดมากรู้เลยว่าบางทีกินชาบูเนี่ยมันก็ละเอียดมาตั้งแต่การแล่เนื้อเลยนะการแล่ดีเนี่ยทำให้แบบว่ารสชาติที่เรากินก็ดีไปด้วย
อันนี้ก็ตักไม่หยุดเลยนะฮะอ่ามีมาเพิ่ม
ชอบชอบ กุ้งเทมปุระกับไก่เทริยากิ
อ้าวสาม
อันนี้เพิ่งทอดมาใหม่ๆนี่น้ำจิ้มเขาเอามาเสิร์ฟให้สองอันส่วนชุดโต๊ะก็มีอยู่แล้วสองอันอันนี้เป็นหม่าล่ากับซีฟู้ดอย่างเขาบอกบนโต๊ะก็จะมีสุกี้กับน่าจะพอนสึไหมถ้ากูให้ดูให้กูเดา
อ๋อ
ดูกล้ามซะก่อน
ตัวเท่าหม้อโอ้โหตัวใหญ่มาก
นี่คือตัวที่แถมนะ
ดูเนื้อเนี่ยโอ้
เชี่ยให้ฟรีเนี่ยตัวเนี้ยโอ้หมาล่า
เฮ้ยลองกินดูลองดู
มันสมคำล่ำลือหรือเปล่า
อืม
แตกต่าง
ใหม่
กินเลยดีกว่าไหม
กินเลย
ของแถมนะครับ
ต้องอุ่นก่อน
หมาล่าไหม
สักหน่อยสักหน่อยให้มันได้รสชาติซอส
ซึมซึมซึม
ฟูเลยพอลวก
ล่า
เฮ้ยคนละครึ่งพอดีเลยว่ะล็อบสเตอร์ครึ่งตัวนะครับ อันนี้ชิมแบบยังไม่จิ้มดีกว่า
ชิ้นใหญ่มาก
รู้สึกหมาล่าที่นี่ก็ใช้ได้นะ โหพอลวกสุกกำลังดีนะเยี่ยมเลย
โอเคนี่ lobster โหร้อนๆเลยนะร้อน ร้อนอืม อืมโหนี่อร่อยนะตรงนี้นุ่ม
ๆโหนี่มันนะเนี่ย
ใครมาคนเดียวนะครับหอยเป๋าฮื้อ
มันคล้ายๆหน่อไม้เหมือนกันนะดูไกลๆนี่ใส่แกงส้มนี่ไม่รู้เรื่อง หืมหวาน
ซูชิหอยเป๋าฮื้อนี่
ใส่วาซาบิ
นี่อันนี้ครับไปสักนิดนึง อืม
ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ
ชิ้นใหญ่นะ
กินเลยหิว
อ่า
ต้องกินตอนนี้เลย น้ำเดือดแล้วก็ต้องรีบลวกเนื้อ
นี่ brisket เพิ่งสไลด์เลยเสือร้องไห้นั่นเอง
นี่ลวกทีละแผ่นเนี่ยจะฟินสุด นี่ผมจะลวกประมาณนี้พอว่าผมชอบแบบนุ่มๆนี่พริกหม่าล่าเลยนะฮะ
แซ่บๆเลย
ได้ อย่าจิ้มเยอะจิ้มเยอะ
กินชาบูเป็นคำป่ะ อืมกินเนื้อชัดมากนี่สินะข้อดีของการสไลด์สด
โอ้โหอันนี้เป็นน้ำดำผมก็จะจิ้มกับพอนสึแล้วกัน อืมสดชื่นเลย
อันนี้ก็อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะครับซูชิวากิว burn ไฟกับซอสสูตรพิเศษทางร้าน
อันนี้ก็คือสั่งได้เรื่อยๆ
อืม
ใช่ไหม
ซูชิวากิว burn ไฟฮะอีกาตะกิมามา
พูดไม่เคยได้ครับ
พูดไม่เคยตรงเลย อือหือซอสอร่อยมาก
แซลมอนชิ้นหนาเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าค่าเม็ดมันเม็ดมันเรียงสวยอะ
โลแซลมอน spicy อันนี้ครับเนื้อส่วนสันคอผมจะลวกกับหม่าล่าละกัน น้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมเลย
อื
มน้ำจิ้มอร่อยนะนี่
น่ากิน
นี่ลวกแค่นี้พอเนี่ย
อืม
อืม
แซ่บ
อันนี้ก็นุ่ม
แซลมอนลงแซลมอนบ้างชิ้นเบ้งๆก็เป็นแซลมอนที่ไม่ใช่เกรดแย่นะผมมากินแบบสูตรใหม่ดีกว่ากินในสไตล์ของเด็กคลองสามวากินเป็นแบบว่ากินทำไม ไอ้กูเริ่มแล้วก็ต้องไปให้จบอืมโคตรน่ากินอ่ะ อืม
เอาเบคอนนะครับ ต้มไว้ก่อน
ชอบหม่าล่าที่นี่มาก
หม่าล่าไม่เผ็ดแต่ว่าแบบชาๆนะ
นี่แล้วก็
น้ำจิ้มหม่าล่า แองกัส
เออดีนะ
นี่หนึ่งเสิร์ฟก็จะได้นี่เลยสี่แผ่นแผ่นใหญ่นะคุณต้องรีบลวกเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหนียวลวกนี่แค่นี้ยังมีความแดงความชมพูหน่อย
อืม อืม
อันนี้หนุบหนึบเคี้ยวแบบนุ่มๆแล้วก็ไม่มันไม่เลี่ยนนะ
บุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่
นี่ฮะซูชิซูชิวากิว burn ไฟนะฮะ อืมนุ่มๆน้ำซอสก็อร่อยด้วย
นี่นะฮะไปบอกให้เขามาเคาะมาให้นะนี่
นี่โอ้ย
นี่ของแถมนะเนี่ย
เด้งๆเลยชิมชิมของแถมหน่อย อืม
นี่ก็คือน้ำซุปใหม่นะฮะไก่ฮ่องเต้กับต้มยำน้ำข้น
อยากมา
เอาไปต้มเลยแล้วก็พวกทะเลทั้งอย่างทั้งหลายนะฮะผมก็จะไปใส่ในต้มยำกุ้ง เมื่อกี้แอบชิมน้ำซุปต้มยำต้มยำน้ำข้นเลย
เครื่องแบบว่าใช่เลย
เดี๋ยวชิ้นขนาดนี้เลยนะของฟรีนะ หืมดีกว่าเนื้อส่วนตัวอีกกล้ามนี่แม่งดีสุดนะโอ้ โอ้
โหกุดมันจากหัวล็อบสเตอร์
ซดกับน้ำซุปเนี่ย ต้มยำหัวมันล็อบสเตอร์ หืมแล้วกันนะจิ้มกับซีฟู้ดแล้วกันอันเนี้ย
งับ
เนื้อส่วนนี้หนึบสุดใกล้หัวมันไง
อ่าไงกุ้ง
นี่ก็คือหอยนางรมนะครับ ลวกสักหน่อยนะครับ นี่หอยนางรมลวกแล้วก็จะเป็นเด้งๆเลยอันนี้ เต็มเลย กรุบกรับ
ดี ไอติมตักเองนะครับผมลายรสเลยน่ากินมากท็อปปิ้งให้ด้วยมีไอติมล้างปาก
มาลองเซ อืมอร่อยแต่สมมติถ้าใครติดใจน้ำจิ้มนะครับก็จะมีขายด้วยหน้าร้านตอนนี้ก็เรียบร้อยนะฮะของทุกอย่างเราก็ได้มาครบถ้าใครอยากกินนะครับชาบูอร่อยอร่อยน้ำซุปมีเอกลักษณ์ฟรีกุ้งล็อบสเตอร์ด้วย
เนื้อสไลด์สด
อันนี้เราก็มาเจอชื่อร้านเขา โดดเด่นมาก
โดดเด่น
ชาบูเห็นหมีอยู่ถนนวัชรพล search Facebook หรือว่า Google Map ก็จะเจอเลยนะครับหน้าร้านก็จะมีแบบลูกหมีสีดำๆน่ารักน่ารักราคาที่เรากินเนี่ยคนละสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท
แนะนำให้กิน สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท
ใช่เพราะได้
เพราะได้ล็อบสเตอร์
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกนะครับถ้าสำหรับคนไม่สะดวกมากินที่ร้านพี่เขาก็บอกมาว่ามี drive thru ด้วยจอดหน้าร้านปุ๊บรับออเดอร์จอดหน้าร้านได้เลย
ต้องสั่งไว้ก่อนไหมหรือว่า
ไม่ต้องสั่งมาถึงจอดได้เลยก็สะดวกดีคราวนี้ก็ไปก่อนนะครับกับมูมมามdialyนะฮะบ๊ายบาย